ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทอดณวัดดอนใหญ่ ตำบลดอนใหญ่ อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา วันอาทิตย์ที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำหนดการ วันเสาร์ที่ สอง พฤศจิกายน เวลา หกนาฬิกา ตั้งองค์กฐิน ณ บ้านเจ้าภาพ บ้านเลขที่ สองร้อยสาม หมู่ที่ หนึ่ง บ้านดอนใหญ่ ตำบลดอนใหญ่ อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา เวลา สิบแปดนาฬิกา พระสงฆ์สวดสมโภชฉลององค์กฐิน วันอาทิตย์ที่ สาม พฤศจิกายน เวลา แปดนาฬิกา แห่องค์กฐินจากบ้านเจ้าภาพ ตั้งณวัดดอนใหญ่ เตรียมทอดถวาย เวลา เก้านาฬิกา เทศอานิสงส์หนึ่งกัน โดยพระครูสถิตวรคุณ เวลา สิบนาฬิกา พิธีทอดถวายองค์กฐินสามัคคี เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ และขอเชิญผู้ร่วมบุญรับประทานอาหารพร้อมกัน ประธานองค์กฐิน คุณพ่อเฉลียว คุณแม่บุญช่วย ภักดีนรงค์ พร้อมด้วยบุตรธิดาและหลาน คณะกรรมการอุปถัมภ์ นำโดยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนใหญ่ คณะครูโรงเรียนบ้านดอนใหญ่ ไวยาวัจกรวัด กรรมการวัด คณะอสม รพสตดอนใหญ่ สอบต กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และชาวบ้านดอนใหญ่ บ้านดอนน้อย บ้านหัวบึง และบ้านเดินเห็ดหิน ขอเชิญร่วมจองเป็นเจ้าภาพ ผ้าไตรกฐินบริวาร ไตรละ หนึ่งพัน บาท หรือร่วมบุญได้ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธา วัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาวัดให้มีความเจริญถาวร และส่งเสริมศีลธรรม คุณธรรมให้เจริญมากยิ่งขึ้น ติดต่อร่วมบุญจองเป็นเจ้าภาพผ้าไตรกฐินบริวาร และขอเชิญเป็นเจ้าภาพเลี้ยงโรงทานได้ที่พระครูประหลัดช้อยอภิชโว โทร ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สอง หนึ่ง เจ็ด สอง สอง หก ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สอง หนึ่ง เจ็ด สอง สอง หก และคณะกรรมการวัดดอนใหญ่ หรือร่วมบุญโอนผ่านธนาคารได้ที่ธนาคารธกส ชื่อบัญชีวัดดอนใหญ่ บัญชีเลขที่ ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก แปด สอง สี่ สี่ ห้า สอง สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก แปด สอง สี่ สี่ ห้า สอง หนึ่ง สอง อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ สาม พฤศจิกายนนี้ ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีที่วัดดอนใหญ่ ตำบลดอนใหญ่ อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา
กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ งานนี้ใครเป็นคนจัดเขาเหมารถบัสช่วยสนับสนุน หญิงชายยิ้มกันเริงราเสียงโห่เสียงหามองหน้านายทุนนายทุนแล้วเขาเป็นเศรษฐีเงินเขามีเขาใช้เงินหมุน ไม่หมุนไปใส่กระเป๋าเขาชวนพวกเรามารวมทำบุญ <laughs> จริงๆ